สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้มาพร้อมข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆนะคะ ของพี่น้องเกษตรกรด้วย หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ เหมือนที่พาดหัวข่าวไปเลยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ข่าวดี One Stop Service ค่ะ พร้อมเปิดให้บริการเกษตรกรผ่านศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกรมส่งเสริมการเกษตรเผยความคืบหน้าโครงการพัฒนาธุรกิจบริหารดินและก็ปุ๋ยนะคะ เพื่อชุมชนเพราะช่วงนี้ปุ๋ยราคาแพงมากเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนแล้ว หรือโครงการนี้เรียกว่า One Stop Service ค่ะ มีความพร้อมเปิดให้บริการแก่สมาชิกศูนย์บริการจัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะ กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่แล้วก็เกษตรกรทั่วไปแล้วในหลายพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความห่วงใยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับโครงการบริหารดินและก็ปุ๋ยเพื่อชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการแก้ไขปัญหาเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็สังคม ให้ได้รับผลกระทบแล้วก็ให้กระจายความเสี่ยงน้อยที่สุดนะคะ คุณผู้ชมเพื่อสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็พึ่งพาตัวเองให้แก่เกษตรกรในการจัดซื้อหาปุ๋ยที่มีคุณภาพ และสนับสนุนให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องเหมาะสมกับดินและก็ชนิดของพืชด้วย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกดในส่วนของลดการปริมาณในการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมมีศดปชที่เข้าร่วมโครงการพร้อมเปิดให้บริการเชิงธุรกิจให้ในหลายพื้นที่คือการบริการในการตรวจวิเคราะห์ดิน แล้วก็จำนวนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ศูนย์ใน ยี่สิบสาม จังหวัดก็คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบสอง การให้บริการจำหน่ายแม่ปุ๋ยจำนวนอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม ศูนย์ใน สี่สิบ จังหวัดนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นที่เหลือ สี่ร้อยแปดสิบแปด จังหวัดยังมีความพร้อมในการให้บริการด้านการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็เกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรยังกล่าวต่อว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการนะคะในส่วนของพัฒนาธุรกิจบริหารดินปุ๋ยเพื่อชุมชนร่วมวางแผนกับสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนในการพัฒนานี้นะคะ เพื่อเกิดความยั่งยืนแล้วก็ให้เป็นการแลกเปลี่ยนศูนย์การเรียนรู้ที่ดีต่อกันด้วยค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ การกระจายทุกศูนย์เพื่อช่วยพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากใครอยากอ่านข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมก็ Esan Zap จะทิ้งลิงก์ไว้ตั้งได้ล่างคลิปให้อ่านเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ